เวอร์ชันก่อน SCG Family เนี่ยจริงๆก็แนวคิดคือเป็น loyalty program สำหรับลูกค้าเราก็คือสะสมแต้ม แลกของรางวัลเอาไปลดราคาสินค้าวัสดุก่อสร้างแค่นั้นครับ ทีนี้เราก็เห็นแล้วล่ะว่าพฤติกรรมบริโภคปัจจุบันเนี่ยไลฟ์สไตล์เขาเปลี่ยน ฉะนั้นการที่เราจะอัปเกรด SCG Family ให้เป็น Family Plus เนี่ยน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าของเราได้เพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่แค่แลกของลดราคาสินค้า SCG อย่างเดียว สามารถไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพิ่มเติม ทั้งเติมน้ำมันก็เอา point ไปแลกได้นะครับ ซื้อสินค้าในห้างนะครับเดอะมอลล์ก็แลกได้ 7-Eleven ก็ใช้ True Money ได้นะครับ สิ่งสำคัญกว่านั้นที่เราสร้างความแตกต่างคือกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างฉะนั้นเราต้องการอัปเกรดผู้ประกอบการเหล่านี้เพื่อให้ยกระดับคุณภาพฝีมือแรงงาน เรามีศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานของ SCG อยู่นะครับ เราต้องการให้กลุ่มลูกค้าที่เป็น member เนี่ยมาพัฒนาทักษะทั้งการบริหารจัดการรวมถึงเรื่องของการใช้วัสดุ แล้วก็เทคโนโลยีการก่อสร้างใหม่ๆ ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ครับจะยกประโยชน์ให้กับวงการอุตสาหกรรมก่อสร้างของประเทศไทย ไม่ใช่เฉพาะผลประโยชน์ที่เป็นเรื่องตัวเงินอย่างเดียวนะครับ เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนี้จริงๆนะครับ ปัจจุบันเรามีอยู่ 250,000 รายที่เป็น member อยู่ Active จริงๆ ที่มีการใช้บริการเราเนี่ยประมาณเกือบ 20,000 ราย นะครับ รายที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้เจ้าของบ้านมาซื้อสินค้า ก็อาจจะไม่ได้มีการซื้อต่อเนื่องนะครับ แต่ผมเชื่อว่าการปรับครั้งนี้เนี่ยเจ้าของบ้านที่เป็น member ก็สามารถใช้สิทธิ์มากขึ้น เพราะว่าไม่จำเป็นต้องซื้อวัสดุก่อสร้างละ แลก point ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ อย่างที่ AIS เขาบอกว่าสามารถเอา point เนี่ยแปลงเป็น AIS point แล้วก็ไปแลกเป็นบัตรเติมเงิน หรือว่าอัปเกรดพวกอินเทอร์เน็ตได้ด้วย ผมว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือประโยชน์ที่ผู้บริโภคจะได้รับเพิ่มเติมนะครับ ต่อเนื่องตลอดทั้งปีแล้วก็ส่วนใหญ่ประกอบการผู้รับเหมาแล้วครับสร้างแล้วก็ไปใช้ในงานก่อสร้างจริงๆถ้าเนี่ยเราคาดหวังจะเติบโต 2 เท่าใน 1 ปีข้างหน้านะครับ ถามว่าทำไมเราเชื่ออย่างนั้น 2 เท่าในแง่ Active นะครับ ที่เราเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าอย่างนี้ครับ แต่เดิมเนี่ยข้อจำกัดของเราคือจำนวนจุดที่สะสมแต้มได้ประมาณ 239 ที่เท่านั้น พอเราขยับไปเป็นชั้นคอนกรีตร้านวัสดุก่อสร้างรวมถึงจุด touch point อื่นเป็น 1,120 เนี่ย ลูกค้าเราก็สามารถใช้สิทธิ์เหล่านี้ได้เพิ่มเติมมากขึ้น สามารถที่จะขยาย กลุ่มลูกค้าได้เพิ่มเติมครับ ครับ คืออย่างที่ผมเรียนนะครับ พันธมิตรเราเนี่ยมีฐานลูกค้าเยอะมาก อย่าง AIS มีตั้ง 49 ล้านนะครับ อีกหลายรายก็เกิน 10 ล้านถึง 20 ล้านราย ผมเชื่อว่าการที่เป็นพันธมิตรร่วมกัน แล้วก็สามารถสื่อ ไปถึงผู้บริโภคได้มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของ SC Family Plus ก็เข้ามาสมัครเป็น SC Family Plus ได้เวลาเขาคิดว่าจะไปซื้อสินค้าวัสดุก่อสร้างในเครือข่ายเราเนี่ยแต่เดิมเขาอาจจะไม่คิดว่าสะสมแต้มได้ ถ้าเขาเป็นสมาชิกก็สามารถสะสมแต้มได้ แล้วก็แต้มที่ได้เนี่ยเขาอาจจะคิดว่าไม่ได้ซื้อวัสดุก่อสร้างตลอด แต่เขาสามารถแปลงเป็น point อื่นๆ burn point อื่นๆได้ ผมเชื่อว่าตัวนี้จะช่วยให้เราขยายฐานลูกค้ากว้างขึ้นได้แน่นอนครับ ผมเชื่อว่า loyalty program ทุกค่ายเหมือนกัน ก็คือส่วนใหญ่ก็จะมีอายุของแต้มอยู่ ของเราอายุประมาณ2ปีนะครับ การสะสมแต้มเนี่ย2ปีก็มีการ validate กันนะครับ มี notify ครับ แต้มใกล้หมดอายุนะนะ ให้สามารถไปใช้ได้ เรามีระบบที่จะ notify เพื่อให้เขาไม่ลืมที่จะเอาแต้มไปใช้ครับ ไปนะครับ คนที่เป็นสมาชิกใน SCG Fam อยู่แล้วเนี่ย สามารถที่จะอัปเกรดไปเป็น Family Plus คนที่อยู่ในแต้มปูนแต้มคอนกรีตและอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่อัปเกรด เราก็จะมี call center เราครับ ส่งไปเตือนแล้วก็โทรไปชี้แจงเพื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยอัปเกรดเป็น SC Family Plus ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ